สวัสดีครับ วันนี้จะมาเปลี่ยนตัวกระจกฝาหลัง iPhone X นะครับ นี้สีทองนะครับ จะเป็นรุ่น Xs นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนโดยใช้เครื่องเอ่อ Blue Light นะครับ เลเซอร์ โดยไม่ต้องแกะเครื่องนะครับ โอเค เดี๋ยวผมตั้งค่าเครื่องแป๊บนึง โอเคนะครับ เดี๋ยวอันนี้เซ็ตเครื่องเสร็จแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวรอเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะมาถ่ายวิดีโอรอบนึงนะครับ ก็อันนี้เวลาผ่านไปประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ ตอนนี้ ยี่สิบ นาทีละ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวใส่แว่นนิดนึงนะครับ แสบตา มองไม่เห็นอะไรเลย นี้ก็จะกลิ่นแรงนิดนึงนะครับ เดี๋ยวใกล้เสร็จแล้วเดี๋ยวผมมาถ่ายอีกทีนึงครับ ก็อันนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เดี๋ยวเราเปิดดูข้างในกัน แต่ว่าอาจจะได้เสียงยินเสียงผมไม่ค่อยได้ยินนะ เพราะว่าตัวนี้กลิ่นค่อนข้างที่จะแรง เดี๋ยวผมใส่หน้ากากก่อน อันนี้ก็จะเป็นการยิงเอา ตัวที่แตกออกเพื่อที่จะได้แกะได้ง่ายนะครับ อันนี้เราไม่ได้แกะเครื่องเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็ค ตัวเครื่องก่อนว่า มันมีปัญหาอะไรไหมหลังจากที่เรายิงแล้ว เพราะว่าโดยปกติอ่ะก่อนหน้านี้ผมจะแกะเครื่องเหลือแต่ฝาหลังเปล่าๆ พวกกล้องพวกอะไรก็แกะออกหมดเลย แต่ว่าอันนี้ เราไม่ได้แกะเครื่องนะครับ อ่า อันนี้พอ อ่าอันนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ตัวกล้อง ตัวกล้องก็ ใช้ได้นะอันนี้ลูกค้าเพิ่งล้างเครื่องมานะครับก็ยังไม่ค่อยมีข้อมูลอะไร อ่าเดี๋ยวเราเช็คพวก Wi-Fi ก่อน Wi-Fi นะครับรับได้นะครับแล้วก็ตัวเอ่อ Face ไอ ดี ที่สำคัญเลยก็คือ Face ไอ ดี นะครับถ้า Face ไอ ดี เสียนี่ก็คือจบเลย เพราะว่าตัวเลเซอร์เนี่ยมันใช้ความร้อนในการยิงนะครับ อ่าอันนี้ทำงานนะครับตัว Face ไอ ดี ก็เดี๋ยวผมจะทำการแกะนะครับอันนี้ไม่ได้แกะเครื่อง ทำการแกะเดี๋ยวแกะเสร็จเดี๋ยวผมมาถ่ายให้ดูอีกนะครับ ก็หลังจากที่ผมเคลียร์เสร็จกระจกหมดนะครับอันนี้เราจะทำความสะอาดนะครับ ถ้า มีคราบกาวในส่วนของบนหลังอันนี้เรียกว่าแกนกลางแล้วกันครับอันนี้ตรงแกนกลางนะครับถ้ามันมีเศษกาวอยู่มันจะทำให้ตัวฝาหลังเนี่ยติดไม่เรียบเพราะฉะนั้นขั้นตอนนี้ผมจะใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับในการทำความสะอาด นะครับอันนี้ก็จะเป็นฝาหลังอันใหม่นะครับ แล้วฝาหลังจะอยู่ได้ไงเพราะว่าจะอยู่ได้ก็ต้องใส่กาวนะครับอันนี้จะเป็นกาว กาวที่ติดเฉพาะของมันเลยแล้วก็ ดั้งเดิมแล้วมันก็เป็นกาวเหมือนกันนะครับ ในการติดกลับไปก็เป็นกาวนะครับ ที่แปะก็แปะกาวไปเลย นี้จะเป็นกระจกใหม่นะครับอันนี้ผมจะใช้เป็นกระจกรูใหญ่นะครับข้อดีของกระจกรูใหญ่ก็คือตัวเลนตัวนี้นะครับเลนกล้องนะครับเราจะไม่ได้เปลี่ยนนะครับจะใช้เลนเดิมถ้าถ้าใช้เอ่อถ้าใช้เป็นตัวกระจกรูเล็กเนี่ยเวลาเราแกะเปลี่ยนเนี่ยมันต้องตัด ซึ่งมันจะทำให้กล้องไม่โฟกัสนะครับอันนี้จะใช้เป็นรูใหญ่เพราะว่ากระจกอันเดิมเนี่ยมันจะ อัดเข้าไปข้างในจะทำให้ตัวเนี่ยมันไม่เป็นช่องอากาศ นะครับแต่ว่าอันนี้จะเป็นการซ่อมนะครับโดยใส่รูใหญ่เข้าไป นี้ก็รอกาวแห้งนะครับ เดี๋ยวผมจะเช็คระบบอื่นให้ดูอีกทีนึงนะครับ หลังจากใส่ฝาหลังไปแล้ว อันนี้ตัว Wireless Charge ทำงานอยู่นะครับ เพราะว่าผมแกะแล้วมันไม่มีรอยขาดนะครับ อันนี้ก็ไม่มีแท่นรองนะครับ แต่คิดว่าทำงานได้นะครับ งานมันก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวรอกาวแห้งประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับ กาวมันก็จะแห้ง เดี๋ยวผมจะเช็คตัวระบบอื่นให้ดูอีกทีหนึ่ง นี้จะเป็นตัวกล้องนะครับ ตัวกล้องนะครับ ใสปกตินะครับ กล้องหน้านะครับทำงานปกตินะครับ แล้วก็จะเป็นจะลองเทสตัวไมค์นะครับ ฮัลโหลหนึ่งสองสามฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งสองสาม สามฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งสองสามอ่าอันนี้จะเป็นตัวไมค์นะครับ ตัวไมค์กล้องหลังนะครับ ฮัลโหลหนึ่งสองสามฮัลโหล โอเคตัวไมค์นะครับทำงานปกตินะครับอ่าตัวที่สำคัญก็อย่างที่บอกไปคราวที่แล้วนะครับ จะเป็นตัว Face ไอ ดี นะครับ ตัว Face ไอ ดี นะครับทำงานปกตินะครับ อ่าอันนี้ลองแค่นิดนึง ก็จะดูในส่วนของตัว Wi-Fi นะครับ Wi-Fi ทำงาน อันนี้ลูกค้าไม่ได้ชาร์จแบตมานะครับ แบต เหลือนิดเดียวนะครับ ไม่ได้ใส่ซิมนะครับ บลูทูธก็ขึ้นนะครับบลูทูธ เหลือ สองเปอร์เซ็นต์ แล้ว เดี๋ยวจะดับแล้วอ่าทูโทนอยู่เหมือนเดิมนะครับ ตัวจอเราไม่ได้แกะออกไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้อะไรนะครับ ก็อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ในการเปลี่ยนฝาหลัง iPhone Xs อ่าตัวฝาหลังที่เป็นตัวกระจกทุกรุ่นนะครับ iPhone X ขึ้นไปนะครับ เอ็กซ์ อาร์ สิบเอ็ด สิบเอ็ด Pro Max หรือรุ่นต่อไปที่เป็นกระจกฝาหลังนะครับ เพราะว่าเครื่องตัวนี้มันอัปเดตขึ้นมาได้นะครับ ติดต่อสนใจเปลี่ยนฝาหลังก็โทรมาที่เบอร์ได้เลยนะครับผมแปะลิงก์เบอร์ด้านล่างนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณครับ